สรุปประเด็นทองคำประจำเช้าวันที่ 2 เดือนมิถุนายนครับนักลงทุนทบทวนแผนการเทรดกันสักนิดหนึ่งราคาทองคำจำได้ไหมครับว่าวันศุกร์นั้นเขาทำ pattern ราคาตอนแรกเนี่ยอยู่บริเวณแถวๆนี้เลยจำได้ประมาณ 3,320 กว่าๆที่เราคุยกันเอาไว้ในไลฟ์วันศุกร์ช่วงเช้าหลังจากนั้นราคาเนี่ยเป็นไปตาม pattern เลยนั่นถูกขยับปรับตัวลงแต่บอกกับทุกท่านก่อนนะว่ามันไม่ได้จะเป็นแบบนี้เสมอไปนะคือมันแล้วแต่กรณีแล้วแต่ปัจจัยด้วยอย่างวันนั้นทองคำเนี่ยมีปัจจัยให้ลงพอดีเขาก็ขยับปรับตัวลงแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถรักษาระดับต่ำกว่าโซนแนวรับตรงนี้ได้นานราคาก็ย้อนกลับดันมาเจอข่าววันเสาร์ราคาก็เลยกระโดดพุ่งขึ้นมา คำถามต่อมาก็คือว่าถ้าปกติเป็น pattern คุยกันตามเทคนิคตัวนี้แปลว่าราคาทองมีโอกาสจะขึ้นต่อได้มากกว่าลงใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับมีโอกาสสนับสนุนหน้า buy ได้มากกว่าจากการสังเกตนักลงทุนจะเห็นว่าเวลาทองคำเริ่มเกิดการย่อตัวใดๆก็ตามแต่เมื่อเข้าถึงบริเวณแนวรับนะครับเขาก็จะมีแรงช้อน buy กลับขึ้นไปโดยตลอดนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่านักลงทุนสามารถลุ้นในการ buy ได้ เดี๋ยวผมทำการตีแนวให้ใหม่นะ ตอนนี้คือการทบทวนแผนพี่ๆน่าจะเข้าใจตรงกันนะครับดังนั้นวันนี้ชัดเจนแล้วว่าเราจะสนับสนุนการเทรดทิศทางฝั่งของขา buy ดังนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ในส่วนของตัวแนวรับแนวต้านชุดใหม่นี้ในการตีแล้วก็เทรดเป็นหน้า buy นะครับ เดี๋ยวนักลงทุนดูแนวนะ โอเคเดี๋ยวผมใส่แนวไว้ให้ โอ้ยเดี๋ยวยืนตรงนี้ขึ้นไปได้ก็น่าจะรอดแล้วนะฮะสำหรับฝั่งของขา buy ได้แนวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้อันนี้ก็กว้างไปหน่อยนะเนี่ย โอเคขอใส่ตัวเลขแป๊บหนึ่งนะครับ แนวรับตัวที่1 3290ถ้าแนวรับคนใจร้อนเลยคือคาอยู่ตรงนี้เลยครับณราคาปัจจุบัน 3307.71 อาจจะคลาดเคลื่อนสักนิดหนึ่งนะครับเป็นหน่วยทศนิยมครับพอดีว่าเมาส์ผม <laughs> นะครับมันจะเล็งแบบเป๊ะๆนี่มันยากมากเลย แนวรับตัวที่2นะครับ3273แนวรับตัวที่3 3255และแนวรับตัวสุดท้าย3225ต้องมีข่าวถึงจะสามารถลงถึงตรงนี้ถ้าไม่มีข่าวนะครับราคาทองคำนั้นในวันนี้คาดว่าจะ ไม่หลุดนะ3ตัวเลขตัวนี้ถ้าไม่มีข่าวอะไรนะครับย่อมาเดี๋ยวก็จะเจอแรงช้อนซื้ออยู่ดีครับ ถามต่อว่าแล้วจุดวัดกำลังกราฟมันอยู่ไหนคุณจุดวัดกำลังกราฟอยู่ตรงนี้ 3307.71 ถ้าราคาทองคำนั้นไม่ได้ย่อตัวหลุดจากบริเวณตรงนี้ไปนะครับนักทุนไม่ช้าก็เร็วในช่วงสายๆบ่ายๆนี้เราจะเห็นราคาทองคำขยับปรับตัวขึ้นสู่ยอดใหม่ในรายวันเป้าในการขึ้นเบื้องต้นจะอยู่ที่ 3,323.66 และ 3,340.57 ครับบริเวณโซนน้ำเงินด้านบนนี้จะเป็นเป้าคาดหวังของราคาทองคำหน้าบาย คำถามที่ต้องทวนอีกรอบมันจะขึ้นแน่หรอคะคุณ ไม่จำเป็นต้องไปดูแนวรับด้านล่างนะทุกท่านนะผมให้นักลงทุนดูตัวเลขแค่ตัวเดียว 3307.52 ถ้าราคาทองคำยืนได้แปลว่ามีโอกาสในการขึ้นมากกว่าลง แต่ถ้าราคาทองคำสามารถปิดตัวต่ำกว่าตัวเลขตรงนี้ได้แปลว่ามีโอกาสในการลงมากกว่าขึ้นแต่การลงใดๆก็ตามแต่ผมก็ขอเน้นย้ำเลยว่ามันคือการลงเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับไม่ใช่ลงแล้วลงแล้วเดี๋ยวบางคนงงเอ๊ะทำไมคุณพูดทั้งสองหน้าเลยล่ะเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นแบบนี้มันเลือกหน้าไม่ถูกเลยนะไม่ใช่เลือกหน้าไม่ถูกครับต้องดูด้วยว่าลงไปทำอะไร ลงเพื่อขึ้นกับขึ้นเลยก็จะมีอยู่แค่2อย่างครับถ้าไม่ได้มีข่าวใหม่นะซึ่งปัจจุบันนี้ดูจาก Forex Life แล้วก็ไม่ได้มีข่าวตัวใหม่ที่มีนัยสำคัญอะไรครับนักทุน พอจะตามทันกันอยู่นะครับถามต่อ คุณครับแล้วถ้าสมมุติว่าผมใจร้อนอยากจะเทรดหน้า buy นี่ buy ตรงไหนได้บ้าง แถวๆนี้ก็สามารถเข้าได้เลยครับถ้าใจร้อนแต่ว่าต้องหลอดน้อยนะเพราะว่าจุดในการ buy สำคัญประจำวันจะอยู่ที่ 3290 3273 และก็ 3255 ครับ ถ้าพี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอแวะไปตรวจสอบตัวเลขเศรษฐกิจสักนิดหนึ่งนะฮะว่าวันนี้มีอะไรสำคัญหรือเปล่านะวันจันทร์ที่ 2 เดือนมิถุนายน ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญมาในช่วงเวลา 21 นาฬิกาตัวเลขคาดการณ์เบื้องต้นน่าจะออกมาสูงขึ้นแปลว่าเป็นลบกับราคาทองคำแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปตามคาดการณ์จริงๆนั้นตัวเลขตัวนี้นะฮะสถาบันจัดการด้านอุปทานของอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ไม่ได้มีผลกับทองมากมายสรุปคือคืนนี้ 3 ทุ่มเนี่ยตัวเลขจะแค่เหวี่ยงในกรอบแล้วครับถูกต้อง เหวี่ยงในกรอบนั่นแหละครับไม่ได้กำหนดทิศทางอะไรทองได้เลยเพราะว่าเป็นตัวเลขความแรงระดับ2นะครับแค่นั้นเองครับทีนี้ต่อมาคุณผู้ชมครับเรามาดูกันที่ฝั่งของพี่ๆขา sell กันบ้างดีกว่าคุณค่าพี่ติด sell ด้านล่างเนี่ยโอกาสในการลุ้นย่อเนี่ยมันจะยังมีใช่ไหมตอบได้เลยว่ายังพอมีครับแต่จะย่อแรงไหมตอบได้เลยว่าไม่แรงหรอกครับเพราะตราบใดก็ตามที่ตลาดหุ้นมันยังไม่ได้บินหนักทองก็จะไม่ลงแรงนะแต่ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามันมีโอกาสลุ้นในการย่อตัวได้บ้างเป็นเพราะว่าตลาดหุ้นในช่วงเช้าแม้ว่าจะมีการเปิดแก็บลงจริง ขานรับกับข่าวภาษีการค้าและก็เรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนที่ออกมาไม่ดีเท่าไหร่ มันทำให้ตลาดหุ้นลงจริงแต่ถ้าเราดูภาพรวมนั้นจะเห็นว่าลงแค่นี้อย่าลงเลยดีกว่า มันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าตลาดนั้นก็ไม่ได้มีความกลัวอะไรมากมายเลยครับ ดังนั้นเมื่อตลาดไม่ได้มีความกลัวมากมายอะไรแบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าราคาทองคำที่จะขยับปรับตัวขึ้นมันก็อาจจะขึ้นได้ช้าหน่อยเพราะว่า ยังไร้แรงสนับสนุน ถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดว่าผมมีไม้ sell ด้านล่างถ้าผมไม่ cut loss อันนี้พูดถึงกรณีคนไม่ยอม cut นะครับ ผมจะออกไม้แก้ตรงไหนได้บ้างโซนในการเข้า sell จะอยู่ที่บริเวณด้านบนครับ3323 3340ตรงนี้มีคนเข้า sell แน่ๆครับนักลงทุน แต่ถ้าเกิดจบไลฟ์แล้วราคาทองมันยังขึ้นไม่ถึงเลยครับแล้วผมใจร้อน แต่ผมอยากจะออกไม้ sell เลยตรงนี้เลยมันไม่ได้เหรอคุณครับ 3307.52 คือช่วงรอยต่อพอดี ถ้านักลงทุนอยากจะออก sell แก้ตรงนี้ 3307.52 นักลงทุนต้องรอราคาทองคำนั้นย่อตัวลงมาต่ำกว่าตรงนี้สักนิดหนึ่ง เมื่อย่อตัวปิดตัวต่ำกว่า 3307 ได้กำลัง buy จะคลาย เมื่อกำลัง buy คลายตัวปุ๊บนักลงทุนก็ค่อยพิจารณา sell ตรงนี้เลยเป็นการลุ้นแต่ถ้าเป็นผมนะอันนี้คือกรณีสมมุติก่อนถ้าเป็นผม และผมต้องออก sell ตรงนี้จริงๆเพื่อเป็นการแก้ไม้ผมจะแบ่งไม้แก้เป็น2ช่วง ช่วงนี้หน่อยแล้วกัน ทำไมต้องแบ่งครับคุณเพราะว่าบริเวณจุดตรงนี้เราจะมาออก sell จัดเต็มไม่ได้นะครับมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างการยืนขึ้นต่อกับการไหลลงดังนั้นเราก็เลยไม่ประมาทออกไม้ sell แก้ตรงนี้1ไม้แล้วก็ไปรอออกเสริมที่ด้านบนแบบนี้ก็ได้ครับจัดเต็มตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับถ้าใครจะมาแก้ไม้นะอันนี้ผมขอแจ้งเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ คำถามต่อมาก็คือว่าคุณแล้วมันจะแบบว่าไม่มีโอกาสที่จะบอกว่าลงในระยะยาวๆเลยแหละครับ ก็ต้องมาคุยกันด้วยเหตุและผลว่า ลงในระยะยาวๆนั้นเรื่องของอะไร เพราะว่าปัจจัยที่เคยทำให้ราคาทองคำลงแรงในตอนแรกก็คือเป็นคำสั่งจากศาลที่ว่าจะระงับการเรียกจัดเก็บภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งข่าวตัวนั้นเนี่ย มันกลืนไปแล้วนะครับคำว่ากลืนไปก็คือ มี ข่าวตัวใหม่เข้ามาทับแล้วก็เป็นข่าวที่ว่าศาลอุทธรณ์ อนุญาตให้การจัดเก็บภาษีดำเนินต่อไปก่อนในช่วงการพิจารณาคดีครับดังนั้นก็ไม่ได้มีปัจจัยลบกับราคาทอง รัสเซียกับยูเครนยูเครนก็เพิ่งถล่มเครื่องบินทิ้งระเบิดรัสเซียไปนะครับหลายสิบลำเลยก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ในตะวันออกกลางก็อิสราเอลกับฮามาสก็ยังโจมตีกันต่อไปครับนักลงทุนดังนั้นตอนนี้ถ้าเราจะคุยกันว่าทองคำจะเทกระจาดหนักๆเลยเนี่ย คงจะลุ้นแค่เพียงการย่อตัวก่อนน่าจะดีกว่านะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตรงกันฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด sell ด้วยนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงของคำถามแล้วใครมีคำถามอะไรก็ถามกันมาได้เลยนะครับในระหว่างที่เราจะไปตอบคำถามนักลงทุนผมก็จะประชาสัมพันธ์ก่อนนะนี่เลยประชาสัมพันธ์เลยครับนักลงทุนครับผมใครที่ใช้บริการกับโบรกเกอร์ XM อยู่นะครับนักลงทุนครับในรอบเดือนมิถุนายนนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมครับ ส่วนใหญ่แล้วพี่ๆนักลงทุนน่าจะอยู่ภายใต้โค้ด KRUPAO123 อยู่แล้วนะครับในบัญชีเก่าซึ่งตัวนั้นก็ยังสามารถรับ rebate เงินคืนได้ถาวรตลอดชีพนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรอบ2เดือนนี้อยากจะได้รับ rebate ขึ้นไหมปกติทองเนี่ยมันจะได้ rebate 7เหรียญต่อการเทรด1ล็อตนะครับไม่จำเป็นต้องกด1ล็อตขนาดนั้นนะเดี๋ยวพอร์ตจะระเบิด เทรดเฉลี่ย 0.0 เท่าไหร่ก็ได้ครับเงินคืนก็จะถูกโอนกลับเข้าไปยัง My Wallet ของนักลงทุนในทุกๆวันนั่นแหละ และในรอบ 2 เดือนนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าจาก 7 เหรียญนั้นจะปรับเพิ่มขึ้นเป็น 10.5 เหรียญสำหรับการเทรดทองคำและสำหรับท่านใดที่เป็นสาวกคริปโตเคอเรนซีจาก 12.5 เหรียญจะปรับ rebate เพิ่มขึ้นให้เป็น 17.5 เหรียญครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยกับการเทรด Bitcoin นะฮะได้ตลอดวันเสาร์อาทิตย์ก็สามารถเทรดได้ถ้าเป็นโบรกเกอร์ XM นะครับยังไงฝากกับพี่ๆนักลงทุนด้วยนะพี่การบอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด sell ด้วยนะครูบอก <laughs> นะครับแหมอยากจะกดเหมือนกันพี่การเอาจริงๆนะวันศุกร์นั่นไปกด sell ไปเกือบจะไม่รอดเหมือนกันพี่การครับดีนะไปปิดทันล็อกกำไรไว้ก่อน ไม่งั้นเนี่ยยุ่งเลยนะราคาเนี่ยดีกลับขึ้นมาแล้วนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือการสรุปข่าวเช้าของเรานะครับนักทุนครับพี่วิสิตถามมาทิศทางดอกเบี้ยนี่เลย ถามมาแบบนี้ผมมาเตรียมตัวไว้หมดแล้วกลัวว่าจะมีคนถามเกี่ยวกับประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นมานี่เลยนี่ ธนาคารกลางและแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนะครับโอ้โหมันยาวจังเลยเนี่ย มาดูนิดหนึ่งครับเรื่องดอกเบี้ยเป็นอะไรอย่างไรเดี๋ยวผมขอปิดคลิปวิดีโอตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับ